สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆครับสวัสดี ช่วงนี้ก็ ดูความน่ารักของใบบุญครับตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะทำอะไรบ้าง นะครับ ก็อิสระแบบนี้ครับจะชอบขโมยออกมาเล่นจากจากแม่ครับจะชอบหนีออกมาเล่นนะครับ นะครับดูครับ ดูครับ ชอบมากแบบนี้ อยู่ประมาณนี้ครับถ้าได้ออกมาแล้วก็ จะซุกซนหน่อยครับจะซุกซนหน่อย นะครับ เราจะปล่อยให้น้องเดินแบบนี้ทุกเช้านะครับทุกเช้า เพื่อน้องได้ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายแล้วก็ ไม่เครียดนะครับแล้วก็ได้เป็นอิสระนะครับตอนเช้าๆเดิน น้องก็จะสำรวจประมาณนี้ครับพอตื่นขึ้นมา แล้วก็ยังสงสัยลูกบอลที่แขวนไว้อยู่ครับ วิ่งไปถึงก็ไปชนเลยครับ นะครับ พยายามจะไปเล่น เห็นไหม เอาวิ่งเออไปมองตรงที่ โอเคเอาวิ่งเออจะแน่นี่ นะครับสนใจลูกบอลมากครับ ดูครับ โอ้ยลูกบอลเนี่ยทำไมมันไม่ไปไหนทำไมมันอยู่ห้อยตองแต่งตองแต่งอย่างเนี้ยทำไงหนูถึงจะเอาได้วิ่งไปบอกแม่หมวยดีกว่าแม่หมวย แม่หมวยอยู่ไหน มาเอาลูกบอลให้หนูแล้วลูกบอลแขวนอยู่นู่น
ไก่มันฉุกเลยเด้
ทุกคนนะ นั่นครับ บอกแม่หมวยแม่หมวยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรครับแม่หมวยจะช่วยหรือเปล่าไปเลยครับนู่นครับ นี่ครับ วิ่งไปวิ่งมานี่ครับ สนุกครับไปเจอลูกบอลพยายามจะเอาลูกบอลลงจากเชือกให้ได้ ดูครับ ดูครับวิ่งมาบอกพ่อ พ่อไปช่วยหน่อยแม่หมวยช่วยหนูหน่อยแล้วช่วยหน่อย
ได้ลูกบอล
แขวนลงมาอีกมันสูงไปแขวนลงมาต่ำกว่านั้นหน่อย
ได้ค่ะอีกคนนะให้
เอากล้วยสุกให้กินไปกล้วยสุก กินกล้วยก่อนไปทานกล้วยก่อนตอนเช้าเนี่ย โอ้จะช่วยแม่เก็บของ โอ้ช่วยแม่เก็บของโอ้ช่วยแม่เก็บของโอ้ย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 ทำไมมันรู้จังเด็กคนนี้นี่นี่มาอยู่ตรงโล่งๆนี่มาตรงโล่งๆนี่อย่าไปเล่นฟักทองเขามันนี่ โอ้จะมาเอาที่นอนหนูเราที่นอนหนูมาทำอะไรนี่เจอที่นอนแล้วทีนี้เอาโอ้ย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 ไปไป ไปไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยมาเลยดูครับไปเจอที่นอนแม่เอาที่นอนมาตากไว้นี่ฝนตกเมื่อวานครับดูไปจะเอาที่นอนไปคืนครับ ดูดูหาทางเอาที่นอนไปคืนมานี่เร็ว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  แม่หมวยเอากล้วยมาล่อนี่ก่อนเอากล้วยมาล่อนี่ก่อนเร็ว นี่ไปเอากล้วยมาล่อตรงนี้ก่อนเร็วเร็ว นี่เอากล้วยมาล่อมันให้ให้เขากินนี่ก่อนเนี่ย มาถือป้อนตรงนี้ก่อนแป๊บเดียวเร็วเร็ว นี่ไม่ได้แตกฟักทองก่อน เดินไปนู่นเดินออกเดินออกไปนู่น
มานี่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  เร็วเร็ว
มันหล่นแล้วนั่นน่ะ
นี่ก็
นู่น
ก็เห็นของเล่นนะมานี่มานี่ ไปวุ่นไปวุ่นห่วงเลยเด้
โอ้จะขโมยฟักทองมาให้แม่ โอ้ยเห็นฟักทองจะเอาไปให้แม่หมวยโอ้จะมาขโมยฟักทอง แหมเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาอยากได้ที่นอนด้วยจะมาขโมยฟักทองด้วยนู่นโดนเตะแล้วบอกแล้ว
อุ้ยเตะแล้ว
โดนเตะแล้วลีลาบอกเนี่ยไม่ทันใจหนู
จ้าก่อน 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 จ้า
เนี่ยครับมากินกล้วยตอนเช้าๆมีแม่ป้อนถูกใจครับโอ้ยไปไหนโอ้ยไปไล่ดำอีกโอ้ยหาเรื่องเขาอีกโอ้ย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  ดูครับ เนี่ยเนี่ยเด็กเด็กโดนเอาใจเป็นงี้ครับเด็กโดนเอาใจก็จะประมาณนี้ เป็นไรเจ็บแล้วควานหมวยโดนแล้ว โดนปังหนึ่งแล้วเห็นไหม ไม่ทันใจอ่ะป้อนกล้วยทำไม่ทันใจอ่ะ เนี่ยครับ ความน่ารักตอนเช้าๆของใบบุญครับ เนี่ยครับกลัวแม่ไม่ป้อน หยุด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  กินกล้วยก่อนกินกล้วยกับแม่ก่อนเร็ว โอ้ยถูกอกถูกใจซะเหลือเกิน ตื่นมาได้ทานกล้วยได้เล่นด้วย ดูครับดูครับ ซนจริงๆครับตื่นเช้ามาเนี่ยมีแต่เรื่องให้ทำมีแต่งานให้ทำเลยครับใบบุญ นะครับออกจากคอกมาแต่เช้ามืดเลยครับ แอบหนีออกมา ข้างนอก นะครับแล้วมาเจอของเล่นโอ้สวัสดีจ้าเนี่ยครับไปสวัสดีทานกล้วยนะครับสวัสดีทานกล้วยกับแม่หมวยแม่หมวยให้หนูหน่อยเลยหนูหิวมากแม่ เนี่ยครับ อะไรอะไรจะไปหาเรื่องพี่ดำมันเนี่ยพี่ดำบอกหนีดีกว่าใบบุญดื้อ หมดไปเลยเหรอ หมดเลยหนึ่งหวีไล่ไก่นู่นวิ่งไปนู่น ไปแล้ว อิสระครับชีวิตใบบุญเนี่ยอิสระมาก ไม่มีอะไรมากมายครับ อยากทำอะไรก็ทำ เออเล่นคลาดแล้วแล้วแล้วไปออกมาจะเหยียบคลาดโอ้ยโดนหัว โอ้ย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  โอ้ยขี้ดื้อโอ้ยหาเรื่องหาเรื่องโดนตีแล้วเนี่ยดู ดู ดูดูจะไปทำลายของแม่เขาปลูกไว้กระชายแม่ปลูกไว้เป็นยาลูก
มานี่มานี่ เร็ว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 
นะครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่ครับ อุ้ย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  อุ้ย ดูครับ สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า แม่สวัสดีจ้าแม่
ดูขาหลัง
จะมาจะมาวินไปวินมาไม่ใช่อะไรจะมาเอาที่นอน แม่ผูกผูกอันนี้ลงมาให้ต่ำกว่านั้นหน่อย เอาอันนี้มามาแก้เอาเชือกมาผูกต่อแล้วมันต่ำหน่อย ไปขึ้นไป ครับกินกล้วยครับแย่งแม่มวยไม่ทันใจครับไม่ใช่อะไรครับไม่ทันใจ เร็วเร็วเร็วบอกเร็วเร็วคนหิวอะเร็วๆหน่อย
แม่จุดไฟบนตะวันตารอแล้ว
ไม่ทันใจครับไม่ทันใจ
ตารอแล้วตารอแล้ว เร็วๆหน่อยดีแม่
เอาเชือกฟางมาผูกต่อเลย เนี่ยครับเนี่ยครับหมุนเล่นลูกบอลถูกใจครับถูกใจมีของเล่นถูกใจ เอ๊ถูกใจซะเหลือเกินครับนี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับเด็กดื้อของเรา ถูกอกถูกใจครับตื่นเช้ามามีคนเอาใจเยอะ มีคนเอาใจเยอะเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เนี่ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยฉลาดอีกเอ้า
กี่โมง
โอ้ยหมุนไปอีกแล้วเชือกนี้มันนี่แม่เชือกข้างบนตัวแก้ออกเลยเมื่อกี้ เนี่ยดึงใส่ไม้ผูกไม้ไปผูกโอ้ย
อู้
ตัวไปแก้เมื่อกี้ออกอะ ผูกไม้เลยมันไม่ตึง
เตะบอลนะคะมาดูน้องใบบุญเตะบอลกัน นี่ดูน้องเตะนะคะใช้ขาหน้าขาหลังเตะบอลกันนะคะ เตะออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะ เตะบอลแล้วเตะแล้วเล่นบอลแล้ว เตะบอลแล้วเตะบอลแล้วออกกำลังกายแล้ว โอ้ <laughs> โมงแล้วโมงแล้วนะคะ เตะหลังด้วยเตะขาหลังด้วย มีเตะขาหลังมัน
คุยเลยเลย คุณ
อิ่มแล้ว
ถูกใจครับมีลูกบอลให้เล่นตอนเช้า เล่นเล่นไม่ต้องกวนพ่อเลย
ถอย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 ไปหาพ่อ มาแล้วมาเตะบอลนะเตะบอลนะมาเล่นฟุตบอลตรงนี้นี่ เนี่ยมีเสียงด้วยนะ ออกเสียงด้วยเล่นสนุกใหญ่นะคะสนุกมากเลยมีออกเสียง สิบเอ็ด เดินตามพ่อ เล่นนะคะเล่น ค่ะวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องใบบุญด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ